และบัดนี้ก็ถึงเวลาอันควรที่พวกเราจะได้มีโอกาสได้รับฟังปัจฉิมโอวาทจากท่านอาจารย์เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถที่จะน้อมรำลึกถึงคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วกลับมาปฏิบัติ ในครั้งต่อๆไปเจ้าค่ะขออาราธนากราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็นะวันนี้ก็เป็น เป็นวันปิดนะ อดีตก็เป็นวันเปิด หลายวันผ่านไปวันนี้ก็ เรียกว่าเป็นวัน ทำพิธีปิด ปิดการอบรม ปฏิบัติธรรม ตามหลักสูตร การบำเพ็ญ ธรรมตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีการให้ทานการรักษาศีล การภาวนาเรียกว่าบำเพ็ญไตรสิกขา บำเพ็ญบุญ บำเพ็ญคุณงามความดีนะเมื่อ มีการบำเพ็ญมีการสร้างการสะสม เรียกว่าการประพฤติปฏิบัติของเราก็ต้องเป็นไปในลักษณะที่ว่า เมื่อมีการฝึกเมื่อมีการหัดมีการคิดพิจารณา มีการไต่ตอง ก็เรียกว่ามันก็ต้องลักษณะที่ว่ามีการ เอ่อ เป็นนะเรียกว่ามีการที่เรียกว่าคนที่ผ่านการฝึกหัดก็ต้อง ถ้าเป็นเปรียบเทียบทางโลกก็ต้องเรียกว่า สิ่งที่เขาได้ฝึกได้หัดมาเขาก็ต้องทำเป็นนี่แหละนะทำเป็น ทำเป็นนะ วันนี้เราก็ปฏิบัติธรรมเราก็ ทำความรู้สึกแยบคายไว้ในใจของเราเรียกว่า อย่างน้อยก็เบื้องต้นเราก็ให้รู้จักเรียกว่า ธรรมวิจยะเลือกเฟ้น นะเลือกเฟ้นเลือกเฟ้นธรรมเพราะธรรมมีทั้งส่วน กุศลอกุศลมีทั้งส่วนที่เป็นบุญเป็นบาป ในชีวิตของปุถุชน ผู้ยังวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร ท่านจึงว่าให้รู้จักเลือกเฟ้นธรรมนะ ธรรมที่จะ นำไปสู่ความเสื่อม ท่านก็บอกไว้ตัดไว้นะธรรมที่จะนำไปสู่ ความเจริญท่านก็บอกไว้ตัดไว้ให้ ทางที่นำไปสู่ความเจริญ เราก็เดินไปตามทางนั้นทางที่พระพุทธเจ้า ชี้บอก ทางที่ท่าน ตัดไว้บอกไว้ว่าทางนี้เป็นหนทางแห่งความเสื่อม เป็นหนทางแห่งความฉิบหาย เราก็ประพฤติปฏิบัติก็คือไม่เดินไปทางนั้น ที่เราได้สวดกันหรือว่าได้ ฟังธรรมกันเราก็ นำไป ประพฤติปฏิบัติ ถึงแม้ว่า เราจะ ปิดอบรมแต่ว่า แต่ว่าการประพฤติปฏิบัติก็ ก็เรียกว่าปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะไม่ใช่ว่าปิดอดอบรมแล้วก็เลิกไม่ใช่เลิกเพราะปิดแล้วนะเลิก ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ไม่ใช่ว่าเลิกปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ว่าเลิกนั่งสมาธิเลิกเดินจงกรม เลิกทำวัดสวดมนต์ นะเลิก ศึกษาธรรมะก็ไม่ใช่ เราก็ อันนี้ก็เป็นเป็นลักษณะที่ว่า เป็นพิธีปิดแค่นั้นแต่ว่าการปฏิบัติธรรมไม่มีปิดไม่มีเปิด นะปฏิบัติ เรียกว่าปฏิบัติได้ทุกเวลาทุกการสถานที่ นะที่เรียกว่าเป็นธรรมเป็นอากาลิโก นะ การปฏิบัติธรรมก็ ไม่มีการ ไม่มีเวลา เพราะกิเลสก็เป็นอากาลิโกเหมือนกันนะกิเลสตัณหาก็ ไม่มีการไม่มีเวลาเหมือนกัน เกิดได้ทุกการทุกเวลา นะความโลภโกรธหลง เกิดได้ ทุกวันทุกเวลา เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมก็ เป็นสิ่งจำเป็น ที่เราจะต้องปฏิบัติผ่านชีวิตประจำวันของเรานี่แหละนะผ่านชีวิตประจำวันของเรา ถ้าเรา ถ้าเราพิจารณาถึงความเสื่อม ความเสื่อมของของธรรมชาติ ของสัจธรรม ของร่างกายเนี่ยถ้าเราพิจารณามองดูร่างกายนี้ก็ มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็ความเป็นเด็กเสื่อมไปความเป็นหนุ่มเป็นสาวเสื่อมไป ความแก่ชราเสื่อมไป จนถึงสุดท้ายแล้วก็ความตาย ก็เรียกว่าอันนี้ก็ ถ้าเรามองเห็นว่าเออร่างกายนี้มัน มันมีความเสื่อมไป เออเป็นธรรมดา ในแง่หนึ่งแล้วเราเห็น ร่างกายนี้มีความเสื่อมไปเมื่อเราเป็นหนุ่มเป็นแน่นอยู่เป็น มีกำลังอยู่เราก็ควรจะ ใช้ร่างกายนี้ เรียกว่าใช้ร่างกายนี้ให้ ให้เกิดประโยชน์นะให้เกิดประโยชน์ในขณะที่ มีกำลัง มีกำลังแข็งแรงอยู่นะ ทำคุณงามความดีนะ มันทำการทำงานเราก็ใช้ร่างกายที่เรียกว่าอยู่ในวัยทำงาน วัยที่มี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พอเสื่อมร่างกายเสื่อมสภาพไปก็เหมือนมันจะหมดสภาพ มันมันใช้งานไม่ได้ไม่ค่อยดี นะหูก็เสื่อมตาก็เสื่อม เรี่ยวแรงก็น้อยลง ถึงจุดหนึ่งเขาก็เรียกถึง ปลดเกษียณ ปลดเกษียณนะ ตามราชการที่เขากำหนดหรือว่าปลดเกษียณโดยธรรมชาติ มันก็มีอายุไข อย่างนั้นมันก็ ก็เป็นความเสื่อมของ สังขารร่างกายในที่มีอยู่ในเรียกว่าอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา แต่ว่านะ หลักของใจของเราที่เรา ควรที่จะเรียกว่า ทำจิตใจของเราให้เจริญ ไม่ให้เสื่อมไม่ให้เสื่อมจากการ ทำคุณงามความดีนี่แหละไม่ให้เสื่อมจากศีลจากธรรม ทำคุณงามความดีก็ให้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราให้อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ก็เพื่อส่งเสริมให้ ให้จิตของเรา เจริญด้วยศีลสมาธิปัญญานะ เพื่อยกจิตของเราให้อยู่ อยู่เหนือ เหนือโลกโลกธรรมอันนี้ก็ธรรมที่ เป็นฝ่ายที่ ครอบงำสัตว์โลกนะมันก็เป็น อันหนึ่งมันก็เป็นด้านเสื่อมอันหนึ่งก็ด้านด้าน ลบกับด้านบวกนะด้านที่ น่าปรารถนาแล้วก็ไม่น่าปรารถนา ชีวิตของเราก็เรียกว่าตกอยู่ใน เรียกว่าถูก สัตว์โลกก็ถูกโลกกระทำครอบงำนะครอบงำอันนี้ก็ เอ่อมันก็เป็นความเสื่อมด้าน เอ่อเรียกว่าโลกธรรมแปดนะโลกธรรมแปด ในโลกธรรมในส่วนที่น่าปรารถนาแล้วก็ไม่น่าปรารถนา แต่ที่นี้เราก็ประพฤติปฏิบัติไปเพื่อ ยกจิตของเราให้อยู่เหนือโลกธรรมนี่แหละ มันเป็นธรรมประจำโลกมันเป็นธรรมอยู่คู่โลก นะเมื่อเกิดมาแล้วเรา เราจะ ไม่รับรู้นะเราจะไม่รับรู้หรือว่ามันมันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา มันก็เป็นไปไม่ได้นะ เราเกิดมาแล้วเราก็ ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกธรรม ในส่วนที่ว่าโลกธรรมแปดนี้ นะเรียกว่า มี มีเรียกว่ามีลาภยศสรรเสริญสุขอย่างนี้เป็นเป็นฝ่ายที่ทุกคนปรารถนานะปรารถนา ลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอ ยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่งหน้าที่การงานเราก็ต้องการ ให้เกิดความเจริญใน ชีวิตของเรานะหรือว่าการสรรเสริญเยินยอต่างๆนะ เราก็ปรารถนา เรื่อง ความทุกข์นี่ก็ เราก็เรียกความสุขเป็นสิ่งที่เรียกว่า เราปรารถนาแล้วทำฝ่ายที่ น่าปรารถนา อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่ไม่น่าปรารถนาที่ว่าความเสื่อมเมื่อเราได้มาแล้วมันก็ต้องเสื่อมไปเป็นสิ่งที่เราไม่น่าปรารถนา มันมีความ เสื่อมลาภเสื่อมยศ บางทีก็มีการนินทา ด่าว่า แล้วก็ เกิดความ เสื่อมจากความสุขกลายเป็นความทุกข์นะ มันก็เป็นธรรมคู่โลก เพราะนั้นการประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เรามองดู เรียกว่า ยกจิตของเราให้อยู่อยู่เหนือเหนือโลกธรรมนะไม่ใช่ว่าเราจะไปทำลาย โลกธรรมนะมันเป็นธรรมที่มีอยู่ประจำโลก เพียงแต่เราเปลี่ยน ความความคิดเห็นของเรานะ มี มีเรียกว่ามีมีลาภเสื่อมลาภก็เป็นธรรมดานี่แหละนะเสื่อมจากอำนาจเสื่อมจาก เสื่อมจาก ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรต่างๆเราก็ เราก็พร้อมที่จะรับรู้ด้วยใจเป็นกลาง นะไม่ให้โลกธรรมครอบงำจิตของเราได้ก็มองเป็นเรื่องธรรมดามี มีสุขมีทุกข์เป็นธรรมดามีสรรเสริญนินทา เป็นธรรมดานะ เราก็ดูจิตของเราเมื่อเราได้รับการสรรเสริญจิตของเรามักจะฟูขึ้นมา เมื่อเราได้รับ ฟังคำนินทาด่าว่าจิตของเรามักจะแฟบลงไปหรือว่าเกิดความไม่พอใจทุกข์ใจอันนั้นก็เรียกว่า เรียกว่าเราถูก โลกโลกธรรมครอบงำนะ นะ ส่วนส่วนโลกธรรมฝ่ายดีท่านก็ ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ติดนะไม่ให้ติดนะ ไม่ว่าฝ่ายฝ่ายที่น่าพอใจไม่น่าพอใจเราก็ เราก็เพียงแต่เรียกว่า รับรู้รับทราบนะ ในความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเรามองว่าเป็น เป็นธรรมดาของชีวิต อันนี้ถ้าเรา พิจารณาในชีวิตของเรา ก็ อยู่ใน อยู่ในวงจรของโลกธรรมแปดตรงนี้เราก็ยกจิตของเราให้อยู่เหนือ เหนืออารมณ์นะพัฒนาจิตของเราให้อยู่เหนือ เหนือโลกธรรมหรือว่าเหนืออารมณ์ขึ้นไป มันก็จะทำให้ ใจของเราเรียกว่า สงบนะสงบ เรียกว่ามีความสงบ อาการสงบสงบจากสุขสงบจากทุกข์ สงบจากความดีใจเสียใจพวกนี้นะ เรียกว่ามาประพฤติปฏิบัติธรรมจุดมุ่งหมายสูงสุดของเราก็ เอาความสงบนะที่พระเจ้าตรัสไว้นะสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี นะสงบจากกิเลสตัณหาบาปธรรมต่างๆ สงบจากความโลภโกรธหลง ทำนองนี้นะเรียกว่า แต่โลกเขาก็ เขาดิ้นรนแสวงหาเอาความสุขนะเรียกว่าเขาต้องการความสุข หลวงปู่ชาสุขกับทุกข์ท่านเปรียบเทียบความสุขกับความทุกข์คือตัวเดียวกัน คนที่ปรารถนา แสวงหาเอาความสุขก็เท่ากับปรารถนาหรือว่าแสวงหาเอาความทุกข์ ท่านเปรียบเทียบความสุข เหมือนหางงู นะความทุกข์เหมือนหัวงู เราไปจับหางงูมันก็ไม่เป็นโทษหรอกนะ ไม่อันตรายแต่ว่าเราจับไม่ปล่อยมันก็วกมากัดเอานะไอ้ที่ความสุขที่เรา ยึดเราติดเราปรารถนานั่นแหละมันจะ วกกลับมากัดเรานะ ถ้าพูดถึงอย่างหนึ่ง ถ้าพูดถึงความ ความรัก ความรักความผูกพัน ซึ่ง ซึ่ง คนเราเรียกว่า คนเราก็มักจะเรียกว่าให้ ให้อยู่ด้วยกันด้วยความรักมีความรัก พ่อแม่รักลูกสามีภรรยารักกัน ลูกก็รักพ่อแม่ อยู่ด้วยความรักก็คืออยู่ด้วยความทุกข์นั่นแหละนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะ แต่มันก็เป็นความรักของของปุถุชนนะ แต่ว่าจะ ที่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันด้วยความ ความสงบหรือว่าอยู่ด้วยกันด้วยความรู้สึกที่ว่าเป็นอารมณ์ที่กลางๆรักก็ไม่มีชังก็ไม่มีนะ เมื่อผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่จะจากบ้านไปก็มักจะเตือนลูกหลานให้อยู่ด้วยกันก็ให้รักกันสามัคคีกัน อย่าเกลียดกันอย่าทะเลาะกันนะทำนองนี้นะ เมื่อเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่จะจากไปที่อื่นก็มักจะเตือนให้ลูกหลานรักกัน นะ แต่นะ หลวงปู่ชานะท่านเมื่อท่านจะจากวัดไปธุระที่อื่น สามสี่ วันอาทิตย์หนึ่งท่านก็ เตือน ให้โอวาทเตือนลูกศิษย์ง่ายๆสั้นๆว่าอยู่ด้วยกันอย่ารักอย่าชังกันนะ รักก็ไม่เอาชังก็ไม่เอา ไม่เอาทั้งสองอย่างนะ แต่ว่าชีวิตของทางโลก ก็ต้องสอนกันบอกกัน อย่างนั้นนะให้รักกัน ในความรักมันก็มีความชังความชังมันก็ซ่อนอยู่ในความรัก ความรักมันก็ ความรักความชังมันซ่อนอยู่ในที่ที่เดียวกันมันซ่อนไว้นะ เมื่อเกิดความรักมันก็ ไม่นานบางทีมันก็กลับกลายเป็นความชังมันอยู่มันซ่อนอยู่ในตัวเดียวกันมันสุขกับทุกข์นี่เรามาประพฤติปฏิบัติเอาก็เพื่อ เอาความสงบนะสงบจากสุขจากทุกข์นี่แหละนะ มันก็เป็นวิถีจิตของผู้ปฏิบัติธรรม เรียกว่า เพื่อเอาความสงบนะเพื่อเอาความสงบ ซึ่ง ซึ่งคนน้อยคนที่จะ ประพฤติปฏิบัติหรือว่าต้องการความสงบเพราะเขารู้สึกว่าความสงบมันไม่มีอะไรนะ มันต้องเอาความสุขไว้งั้น มันก็เลยสุขสุขดิบดิบมาสุขสุขทุกทุกอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละ นะ อันนี้ก็ให้เรา ให้เราประพฤติปฏิบัติกัน นะประพฤติปฏิบัติ กันไปนะ เรียกว่าใช้ชีวิตด้วยการ อยู่ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม นะรักษา ตัวเราให้ ให้พ้นจาก เรียกว่าพ้นจากบาปอกุศล ให้มีความเฉลียวฉลาด ในการที่จะ จัดการกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น ในวิถีชีวิตประจำวันของเรา นะ มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะตา ตาเราไม่บอดหูเราไม่หนวก มันก็เรียกว่าต้อง ต้องเกิดอารมณ์ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ไม่ยินดีก็ยินร้ายไม่ยินร้ายก็ยินดี ไม่พอใจก็เสียใจอะไรต่างๆทีนี้ เราก็ต้องมีความเฉลียวฉลาดนะ ในการจัดการกับ อารมณ์ที่เกิดขึ้นอารมณ์ที่จะเป็นโทษเป็นพิษเป็นฟืนเป็นภัย เผาใจเราให้เล่าร้อนให้เป็นทุกข์เราก็ต้องรู้จัก เอ่อเรียกว่าละอารมณ์มันนั้นจัดการกับอารมณ์มันนั้น เอ่อต้องเรียนรู้วิธีจัดการ เอาสิ่งที่มีอยู่ในตัวเรามาเป็นเครื่องมือในการจัดการกับอารมณ์ หรือว่าเป็นลักษณะเป็นการปฐมพยาบาลจิตใจ เหมือนปฐมพยาบาลร่างกาย ในเบื้องต้นเราก็ต้องปฐมพยาบาลร่างกายก่อน นะเพราะกว่าจะไปถึงมือหมอมือแพทย์เราก็ต้องรู้วิธีที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้น อันนี้ก็เหมือนกันเราก็ เรียนรู้วิธีที่จะปฐมพยาบาลจิตใจของเราเมื่อใจของเราเกิดความ โกรธเกลียดชิงชังอิจฉาริษยาอะไรขึ้นมานี่เราก็เอาลมหายใจนี่เป็น เป็นยาสามัญประจำบ้าน ที่อยู่ในตัวเรา เมื่อเราไม่พอใจไม่สบายใจกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราก็หยุดเรียกว่าหยุด หยุด หยุดพูดหยุดทำหยุดคิดหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆเมื่อเกิดความรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาเราก็เอาลมหายใจมา มามาเป็นที่ยึดนะมาเป็นยึดลมหายใจเป็นหลักไม่ไปยึดอารมณ์ไม่สบายใจไม่พอใจ เอาเอาจิต เกาะไว้ยึดไว้ที่ ลมหายใจเข้าหายใจออกนะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆจน จน เรียกว่าความไม่สบายใจค่อยเบาลงเบาลงเบาลง นะก็เป็นการปฐมพยาบาลจิตใจของเราด้วยด้วยตัวเราเองนั่นแหละอันนี้ต้องปฐมพยาบาลด้วยตัวเราเอง นะไม่ไม่ใช่ว่าคนอื่นจะมาทำให้เราได้อันนี้ก็ เพื่อเพื่อเพื่อชีวิตที่ถูกต้องดีงามของเรานะคนเราส่วนมากก็เรียกว่าที่ทำพลาดพลั้งทำอะไรลงไปก็เพราะว่าตกเป็นทาสของอารมณ์นั่นแหละเป็นทาสของตัณหาสองอย่างแค่นั้นนะ ทาสของอารมณ์ทาสของตัณหาเลยพูดเลยทำอะไรที่ไม่ดีไม่งามออกมา แล้วก็มา แก้ตัวกันไปแต่ละวันละวันละวันน่ะไม่รู้จักแก้ไขตัวเองนะ ที่เกิดเรื่องราวเหตุการณ์ไม่ดีไม่งามนี่มันต้นตอมาจากไหน มาจากเพราะเราไม่รู้จักควบคุมอารมณ์นั่นแหละนะ มาจากที่เราไม่รู้จัก เป็นใจของเราเป็นธาตุของตัณหามันก็อยู่ตรงนี้เป็นเป็นมูลเหตุนะ ตรงจุดนี้ถ้าเรา จับจุดได้แล้วก็ แล้วก็เรียกว่าก็เป็นลักษณะที่ว่า ให้ฉลาดนี่แหละฉลาดในการที่จะ จัดการกับอารมณ์หรือว่า เรียกว่าเห็นเห็นโทษของตัณหาชีวิตของเรามันเป็นทุกข์เดือดร้อนวุ่นวาย ก็เพราะตัณหาความอยาก นี่เป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังแล้วเราก็ ทำยังไงแล้วก็หาวิธี ควบคุมจัดการ ตามที่เราได้เรียนได้ศึกษาฟังมาปฏิบัติมา เราก็เอาไปใช้นะเพื่อจะให้เรียกว่าสำเร็จประโยชน์เรียกว่าศีลก็ ใช้ ควบคุมหรือว่าระงับกิเลสอย่างหยาบนะเราก็เอาศีลไปใช้เอาไปประพฤติปฏิบัติ ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ก็เป็นการ การที่ว่าเราได้ยินได้ฟังแล้วก็ หลักสำคัญต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละนะเอาไปใช้ เนี่ยเราก็มาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา สำหรับวันนี้ก็ เรียกว่าก็ให้ข้อคิด ข้อคิดสะกิดใจนะแนะนำ เรียกว่าปัจฉิมโอวาทนะ ก่อน ปิดนะทำพิธีปิดก็ เรียกว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำเอาเองนั่นแหละนะละเอาเองทำเอาเอง สร้างเอาเองเป็น เรื่องของ เรียกว่าเป็นธรรมที่ ต้อง ปฏิบัติเอาเองนะ พอคิดว่าเห็นสมควรแก่เวลาก็ขอยุติเพียงเท่านี้
สาธุ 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 โยคีเตรียมกราบท่านอาจารย์นะคะ